หอม เอ่ยหอมดอกกฐิน รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟาง เหตุตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง
ดูสิ ต้นข้าวพริ้วลมสวัยทองกวาว
อยากจะเด็ดมาด
ที่พี่ไถนาจากไอ้เจิดได้
มหอม
พี่จะมาขอทองกวาวแต่งงานน่ะนะ อืม
ลอง
มาเดี๋ยวฉันแค่หูให้นะพี่
ค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง
ทองกวาว ทองกวาวบอกพ่อก้อนด้วยว่าจะหาเงินสิบหมื่นจะมาขอทองกวาวได้แล้วนี่ตอนนี้จะมีอยู่สิบพันด้วย ทองกวาวจ๋า ทองกวาวทองกวาว
อะไร คนจะนอนกลางวันมาทองกงทองกวาวอะไร
อ้าวที่นี่ไม่ใช่บ้านทองกวาวเหรอ
ไม่ใช่ที่นี่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้นึกว่าทองกวาวสิที่แท้ภาวินีแล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
โอ้โหกำลังนอนกลางวันเลยแล้วคุณจักรเพชรมาทำอะไรคะ
ก็จะมาไถ่ถอนนาคืนมาเอาเงินมาตั้งสิบหมื่นเนี่ยสิบพันก็มีสิบร้อยก็มีเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ไหนๆมาก็ดีแล้วเพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาไทย
โอ้ดีเลย
ขึ้นมาบนเรือนเร็วขึ้นมาบนเรือน
งั้นเดี๋ยวขึ้นไปเรียนรู้นะจะได้มีอะไรทำตอนแก่ไม่อยากนั่งกินนอนกินอย่างเดียว
มาเลยค่ะมาเลย
ขอขึ้นไปเรือนเยือนถึงถิ่นแล้วกันนะ
มาเลย
ไปจ้ะ
วันนี้รายการยิ้มมุมปากพาคุณผู้ชมมายังศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยหรือที่เรียกว่านาเฮียชัยเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ข้าวคุณภาพกว่าสิบสายพันธุ์และยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตชาวนาไทยในอดีตด้วยครับ
ในส่วนของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณแปดไร่นะครับส่วนด้านในเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสักเกือบเกือบแปดสิบไร่นะครับก็จะเป็นการทำงานจริงของการผลิตกล้าแผ่นนะครับเพื่อนำไปปักดำเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะมาจำหน่ายนะครับตรงนี้ผู้ที่ศึกษาเข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยเป็นหมู่คณะเนี่ยก็จะได้เข้าไปชมด้านในด้วยนะครับก็จะเห็นถึงกรรมวิธีต่างๆกว่าจะมาเป็นกล้าแผ่นเนี่ยต้องจัดการกับวิธีการนี้อย่างไรบ้างนะครับ
เห็นความงดงามความประณีตวิจิตรบรรจงด้วยการออกแบบที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่นี่แหละครับคือเรือนไทยหลังใหญ่ที่ประกอบด้วยเรือนลูกซ้ายเรือนลูกขวาและครัวไฟอันเป็นสถานที่ประกอบอาหารในอดีตเรือนวิถีชีวิตชาวนาไทยในอดีตเป็นเรือนไทยยกพื้นสูงใต้ถุนเรือนเป็นสถานที่จัดแสดงอุปกรณ์เครื่องใช้ในอดีตให้คุณจักรเพชรและน้องเอ๋ยภาวินีเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินใต้ถุนบ้านดูข้าวของเครื่องใช้ในอดีตว่ามีความสำคัญมากแค่ไหนล่ะฮะคุณผู้ชม
นี่ไงเป็นไงฮะพระวินีจุดที่พี่พามานี่คือเขาเรียกว่ายุ้งข้าวเป็นสถานที่เก็บข้าวพันธุ์ต่างๆของที่นี่เอาไว้แต่ว่าปัจจุบันเป็นสถานที่รวบรวมเครื่องมือการทำนาแบบโบราณเอาไว้มากมาย
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าสมัยก่อนการทำนาต้องมีอุปกรณ์มากมายขนาดนี้
ใช่ ถ้าบ้านอ้ายยุ้งข้าวเนี่ยเป็นห้องว่าหลองเข้า
หล่องเข้า
หลองเข้า หลองเข้า
นั้นมันจะพอเสี่ยงไห
เออเนี่ย เรียกว่าหลองเข้านะครับ
หล่องเข้าโอเค
ยุ้งข้าวฉางข้าวเนี่ยคนเหนือคนเมืองเชียงใหม่เป็นห้องว่าหลองเข้าอ๋อนี่ไหมฮะเก็บข้าวเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆเอาไว้ที่นี่แหละ
จากศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยทีมงานยิ้มมุมปากมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเป็นการท่องเที่ยวตามโครงการวิถีไทยวิถีข้าวของจังหวัดสุพรรณบุรีเอาเป็นว่าตามพิธีกรของเราทั้งสองไปเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะและควายที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะโอ๊ย
คนครับไม่ใช่ควายครับ ต้องบอกว่าที่นี่ครับเป็นแหล่งเรียนรู้วิธีการทำเกษตรที่คนกับควายนั้นมีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างยิ่ง
อืม
รวมถึงใครอยากเห็นความน่ารักของเจ้าทุยตัวเป็นๆนะครับ
ค่ะ
สามารถมาชมได้ที่นี่เขามีควายมีกิจกรรมต่างๆมากมายเห็นแล้วต้องบอกว่าน่ารักจริงๆอ่ะ
แต่แต่อันนี้ไม่น่ารัก
น้องทุย ไม่น่าอะไร
ตกใจหมดเลยไปไปดูควายกันดีกว่า
หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะแสดงให้เห็นถึงภาพวิถีชาวนาไทยดั้งเดิมให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกับลีลาความสามารถในการแสดงของน้องควายแสนรู้ งานเนี้ยนอกจากพิธีกรของเราจะได้ขี่ควาย สัมผัสน้องควายกันอย่างใกล้ชิด พร้อมกับได้ให้อาหารควายในแต่ละคอกแล้ว เอ่อนั่นคนไม่ใช่ควายครับน้องเอ๋ยภาวินี อย่าป้อนผิดสิฮะ และเพื่อให้เข้าถึงวิถีชีวิตในอดีตอย่างถ่องแท้ งานเนี้ยพิธีกรทั้งสองจึงขอนั่งเกวียน ชมควายชมทุ่ง กินลมชมวิวไปพร้อมกันเลยล่ะครับ
จริงๆกิจกรรมหลักๆเลยเนี่ยนะครับที่เป็นไฮไลท์หลักๆก็เน้นไปที่เรื่องข้าวกับเรื่องควายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมีมีในส่วนกิจกรรมที่เป็นเป็นทำนานะครับใช้แรงงานควายจริงๆนะครับลงเลอะจริงๆไถจริงๆดำจริงๆเพราะฉะนั้นจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรา นะครับนอกจากนั้นตัวโชว์ควายก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นไฮไลท์อีกอยู่แล้วนะครับก็มาชมว่าควายโง่จริงหรือเปล่านะครับตามที่เขาพูดกันเพราะฉะนั้นก็มาดูว่า ควายสามารถฝึกได้ไหมนะครับจริงๆเป็นสัตว์ที่ฝึกได้มีมันสมองเช่นกันนะครับอันนี้อีกหนึ่งหนึ่งเรื่อง นะครับอย่างอื่นก็จะเป็นนั่งเกวียนขี่ควายถ่ายรูปอันนี้คือเป็นเป็นอะไรที่เราสามารถสัมผัสได้ นะครับทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องควายครับผม
เรียกได้ว่าที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยแห่งนี้ทำให้พิธีกรของเราได้ทั้งความรู้และสัมผัสความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายของชาวนาไทย เรียนรู้ความเป็นอยู่ระหว่างคนกับควายที่มีทั้งความเพลิดเพลินและความสนุกสนาน แต่ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้ เพราะสถานที่ที่คุณจักรเพชรและคุณเอ๋ยภาวินีจะพาไปเที่ยวกันต่อนั้นอยู่ไม่ไกลจากบ้านควายเป็นที่ตั้งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนสุพรรณกล่าวขาน ถ้ามาสุพรรณบุรีแล้วต้องไม่พลาดกับวัดแห่งนี้
ตอนนี้นะคะดิฉันและคุณจักรเพชรก็มาอยู่ที่วัดบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วค่ะ
แน่นอนที่สุดนะครับว่ามาวัดนี้เราก็ต้องมาชมความงามของ
อืม
พระขุนแผนพลายคู่ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของวัดบ้านกลางเลยทีเดียวครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมากราบนมัสการหลวงพ่อแก้วพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพระวิหารเก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปีเลย
โอเคครับไปเลยครับ
ไปเลยปะมามาค่ะมา
หลังจากได้สักการะขอพรปิดทองหลวงพ่อแก้วกันแล้ว ทีมงานยิ้มมุมปากพามาดูเอกลักษณ์อันโดดเด่นของพระอุโบสถวัดบ้านกลาง ซึ่งมีเสมาเรียงรายรอบพระอุโบสถ เป็นพระขุนแผนพิมพ์สมาธิ หรือที่เรียกว่าทรงพลใหญ่ มาจำลองให้มีขนาดเท่าใบเสมา และที่ขาดไม่ได้มาวัดนี้ก็ต้องมาชมความงามของพระพลายคู่ พิมพ์หน้าเทวดา เป็นพระติดกันสององค์ ปางมารวิชัยทั้งคู่ ซึ่งหมายถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส ซึ่งถือว่าหายากราคาหลักแสน
โดย เสน่ห์ของผู้ที่เอาไปคล้อง โอ้โห มนตราตรงนี้เยอะมาก สำหรับผู้ที่มีเจอพุทธคุณเองที่เขากล่าวกล่าวกัน วันหนึ่งมีนักเดินเรือชาวสมุทรสงคราม เดินเรือล่องผ่านหน้าวัดนะมาแล้วก็จอด เขาก็ไม่รู้หรอกว่า คือวัตถุมงคลหรือว่าเป็นพระอะไรสักอย่างเขาว่าเป็นดินคล้ายๆว่า น่าจะศักดิ์สิทธิ์พอสมควรอะไรก็ไม่รู้ละเขาหยิบใส่เรือไป แล้วในระหว่างการเดินเรือไปถึงได้สักระยะเนี่ยเขาเกิดตกเรือขึ้นมา ตกเรือขึ้นมาแล้วตัวเขาเองเนี่ยไปโดนใบพัดเรือฟัน เสื้อผ้านะขาดหมดแต่เนื้อตัวเขาไม่เป็นไรเลยได้แค่เป็นรอยแดงๆด้วยแรงของใบพัดนะใบพัดเรือมันแรงขนาดไหนคิดดูแล้วกัน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขารอดตายเพราะปาฏิหาริย์ได้ก็เพราะพระเครื่องวัดบ้านกลางนี่แหละและโดยอีกประการหนึ่งเขาเชื่อว่าพระขุนแผนเนี่ยใครได้ครอบครองไว้ก็จะมี เมตตามหานิยม เออเมตตามหานิยมการพูดการจาการค้าขายการเจรจาก็จะทำให้ดีขึ้นนะดีขึ้นโดยโดยที่เขาประสบพบเจอกันมาเป็นความเชื่อกันมา
ส่วนใครอยากจะมีพระขุนแผนบ้านกลางไว้บูชาทางวัดเขาก็ยังมีขุนแผนรุ่นพระประหลัดทวีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ให้เช่าในราคาย่อมเยาสร้างโดยพระประหลัดทวีหรือพระครูอาภัสศิลคุณพุทธคุณโดดเด่นด้านคงกระพันเมตตามหานิยมไม่แพ้กัน
ยุคปรัฐวีเนี่ย ยุคนี้ได้นำพระเครื่องชุดนี้ จอมพลจำชื่อไม่ได้แล้วท่านมาขอพระเครื่องจากวัดบางกลางไปแจกทหารเพื่อไปรบที่เวียดนามไม่มีพระ ให้ทหารไปคล้องมันก่อน จะไปรบไม่รู้จะเอาพระที่ไหนไปคล้องปลุกขวัญกำลังใจให้ทหาร ก็เลยขอทำเรื่องมาถึงปลัดทวีให้นำพระชุดเนี้ย ไปแจกทหารในการรบเวียดนามแล้วก็การรบครั้งนั้นเราก็ชนะ ก็จึงเป็นพระเครื่องที่ ที่สร้างจำนวนเยอะเหมือนกันปลัดทวีเรียกว่าเป็นผู้ฟื้นฟูฉะนั้นแล้ววัดบางกลางจึงมีแค่แค่สองรุ่นเท่านั้น ปัจจุบันก็ยังไม่เคยสร้างอะไรอีกเลย
มาถึงวัดบ้านกลางแล้วใครอยากชมบรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนพร้อมกับให้อาหารปลาที่สามารถมองเห็นบ้านเรือนและวิถีชีวิตริมน้ำอันเรียบง่ายสงบสุขก็ต้องมาที่อุทยานมัจฉาหน้าวัดบ้านกลางอย่างสองพิธีกรของเราแบบนี้ล่ะครับ
ผมพาคุณภาวนีและคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านอาหารเรือนแพครัวสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ร้านอาหารที่นี่นะคะบรรยากาศดีริมแม่น้ำท่าจีนที่สำคัญเขายังมีรีสอร์ทค่ะซึ่งสวยงามมากบรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ
ครับ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราไปชิมเมนูเด็ดของร้านนี้กันก่อนครับนั่นก็คือกุ้งก้ามกรามทอดเกลือ lobster น้ำจืดแห่งสุพรรณบุรีครับ
โอ้โหเมนูนี้ไปกันเลยดีกว่าหิวแล้ว ไหนอะ
<laughs>
เมนูเด็ดที่ทางเรือนแพครัวสุพรรณขอแนะนำในวันนี้ก็คือกุ้งก้ามกรามทอดเกลือเป็นการนำกุ้งโตๆมาแกะเปลือกผ่าหลังให้เรียบร้อยจากนั้นก็นำกุ้งลงไปทอดประมาณหนึ่งนาที ตัวกุ้งก็จะมีสีเหลืองทองเนื้อขาวนวลนำกุ้งลงมาพักไว้ก่อนแล้วเตรียมเครื่องที่จะนำมาคลุกเคล้ากับตัวกุ้งโดยวิธีทำน้ำราดสูตรเด็ดของร้านเรือนแพครัวสุพรรณคือการตั้งกระทะให้ร้อนโดยใช้ไฟอ่อนใส่น้ำมันพืชตามด้วยมันกุ้ง ปรุงรสเพิ่มความหอมด้วยเหล้าจีนเติมรสชาติให้กลมกล่อมด้วยน้ำมันหอยน้ำมันงาพริกไทยคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นนำกุ้งที่พักไว้ลงไปผัดในกระทะอีกทีผัดจนได้ที่ก็ตักใส่จานโรยหน้าด้วยผักชีเพียงแค่นี้ก็จะได้เมนูที่ชื่อว่ากุ้งก้ามกรามทอดเกลือเป็นเมนูที่ยั่วน้ำลายไม่ใช่เล่นเลยล่ะครับ เรือนแพครัวสุพรรณยังเปิดเป็นเรือนแพรีสอร์ทตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนเป็นรีสอร์ทที่ร่มรื่นเงียบสงบตกแต่งสไตล์ไทยประยุกต์และโมเดิร์นมีทั้งห้องพักขนาดใหญ่เหมาะสำหรับมาพักผ่อนกันเป็นครอบครัวหรือใครอยากได้บรรยากาศแบบส่วนตัวหรูหราเลอค่าเขาก็มีห้องหลายแบบหลายขนาดให้เลือกนะครับ
ก็มีเป็นโซนแบบคลับเฮาส์สำหรับสัมมนาจัดเลี้ยงนะครับ หรือว่าพบปะสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ จะเป็นสไตล์ แบบ ล้านนานะฮะ ซึ่งเรียกว่าถ้า สาวๆเข้าไป จะเป็นเสมือน เหมือนเจ้าหญิง ของทางเหนือ นั่นคือเป็นสไตล์ทางเหนือ แล้วก็จะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์น คือผู้ที่มาพักเนี่ยนอกจากมีความปลอดภัยแล้วเรายังต้องการที่จะให้เขาพักผ่อนให้สบายนะฮะ ให้สบายจริงๆ นอนหลับสนิทจริงๆ ไม่มีเสียงรบกวน แล้วก็ เครื่องนอนของเราเนี่ยจะพิถีเราจะพิถีพิถันในเรื่องนี้ในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของทุกอย่างต้องรีดต้องเนียบหมด
เรือนแพครัวสุพรรณและเรือนแพรีสอร์ทจากตัวเมืองสุพรรณบุรีเข้าถนนโพพระยาสุพรรณบุรีผ่านหน้าเทสโก้โลตัสสุพรรณบุรีตรงไปประมาณสองกิโลเมตรเมื่อถึงหลักกิโลเมตรที่หกสิบสามเลี้ยวซ้ายไปทางโพพระยาตรงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะเห็นเรือนแพรีสอร์ทอยู่ทางด้านซ้ายมือจากนั้นตรงไปประมาณสามร้อยเมตรก็จะถึงร้านอาหารเรือนแพครัวสุพรรณแล้วล่ะครับ
อืม เป็นยังไงบ้างครับคุณเขาดี
ค่ะ
รสชาติอาหารวันนี้สามเมนูเนี่ยคุณชอบเมนูไหนมากที่สุด
ดิฉันชอบกุ้งก้ามกรามทอดเกลือค่ะอา
อ๋อ
เพราะว่ากุ้งเนี่ยนะตัวใหญ่เนื้อแน่น
ครับ
ที่สำคัญพอมาเจอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยกลมกล่อมเลยทีเดียว อืม แล้วคุณจักรเพชรล่ะคะ
อืม ผมชอบนี่มากเลยเมี่ยงคำยำตะไคร้
โอ้โฮไม่น่ากินไปเลย
คือปกติเนี่ย เราห่อกับใบชะพูนะฮะแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นของมันเปลี่ยนเป็นห่อใบคะน้าแบบนี้ดูนะฮะ
อืมใช่ อืม อันนี้ห่อใบคะน้า
ก็ ด้วยรสชาติที่มันแปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่ง
อะค่ะ
นะฮะคือไม่ต้องมีกลิ่นฉุนของใบชะพูแต่ว่ารสชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็มครบถ้วนอยู่ในเมนูเมี่ยงคำยำตะไคร้นะครับคุณผู้ชมอยากมาชิมอาหารอร่อยๆแบบเราแบบนี้ก็สามารถมากันได้นะครับที่ร้านเรือนแพครัวสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสัปดาห์หน้าผมและคุณภาวินีจะพาคุณผู้ชมไปยิ้มมุมปากที่ไหนนั้นต้องคอยติดตามชมครับวันนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
พวกเราและทีมงานลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองกวาวบอกพ่อก้อนด้วยว่าจะหาเงินสิบหมื่นมาขอทองกวาวได้แล้ว <laughs> ผมพาคุณภาวินีและคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านอาหารเรือนแพครัวสุพรรณอืม <laughs> แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราไปชิมเมนูเด็ดของร้านนี้กันก่อนนั่นก็คือ
อือหือ
กุ้งก้ามกรามทอดเกลือเหรอ
โอ้ย แล้วจะเหลอทำไม